สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนั่นเองนะครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ ซึ่งสำหรับขั้นตอนในการสับไพ่การเลือกไพ่และก็การเปิดไพ่นั้น ผมได้ทำตามหลักของการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่การถ่ายทำคลิปนั้น เราจะมาเริ่มต้นกันที่การทำนายดวงเลย เพื่อก่อให้เกิดความสั้นกระชับของคลิปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งตัวผมเองจะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่านี่คือตัวตนของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั่นเองนะครับ พอๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย นี่คือไพ่บทสรุป โดยไพ่ทั้งสองตำแหน่งนั้นตัวผมเองก็จะให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนั่นเองนะครับ ชาวราศีพฤษภครับก่อนที่เราจะไปคุยถึงรายละเอียดของดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งหลังของเดือนตุลาคมนั้น ตอนนี้นะครับผมผมอยากจะให้ท่านนั้นได้รู้จักไพ่ใบสำคัญอยู่สองใบด้วยกันนะครับ นี่คือไพ่เก้าเหรียญถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากอยู่ในตำแหน่งที่สามและนี่ก็คือไพ่ Wheel of Fortune ไพ่แห่งโชคลาภมรดกและก็ความร่ำรวยอยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนะครับไพ่สองใบนั้นจะนำโชคการเงินมาให้กับท่านนั่นเองและไพ่สองใบนี้จะนำโชคที่เกี่ยวข้องกับบ้านหรือว่าจะเป็นรถยนต์มาให้กับตัวท่านด้วยนะครับดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงของครึ่งหลังเดือนตุลาคม มีโอกาสที่จะได้รถ มีโอกาสที่จะได้บ้าน มีโอกาสที่จะได้เงินสดก้อนใหญ่นั่นเองนะครับ เอาล่ะนะฮะตัวท่านเองนั้นจะมีโอกาสในเรื่องดังกล่าวนั้นมากน้อยเพียงใด ติดตามคลิปนี้ให้ได้ก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ไพ่ใบแรกที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งก่อนนะครับ นี่คือไพ่สี่เหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีแล้วถ้าหากว่าเป็นสัญลักษณ์รูปเหรียญแบบนี้ก็หมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นไพ่สี่เหรียญมาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนั่นก็หมายความว่าการเงินการทองของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้น จะเป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงินนั่นเอง เป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์รู้จักการเก็บการออมเงิน ซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดีมากเลยนะครับ คนเรานั้นจะมีเงินมีทองมีฐานะที่มั่นคงได้ ก็จะต้องรู้จักเก็บรู้จักออมนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็อย่าให้มันมากจนเกินไปนั่นเองนะฮะถ้าว่าเราประหยัดมากจนเกินไป จนชีวิตของเราไม่มีความสุข อันนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนั่นเองนะครับ ก็ควรที่จะผ่อนผ่อนบ้างนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าตึงจนเกินไปนั่นเองนะฮะ ส่วนไพ่สี่เหรียญนี่นะครับ อยากจะบอกผู้ที่เกิดราศีพฤษภว่า แม้ว่าดวงชะตาของท่านจะมีเงินมีทองเข้ามาในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั้น เรื่องของการที่จะใช้จ่ายเรื่องของการที่จะเอาเงินไปลงทุน ก็ต้องคิดให้มากหน่อยนะครับ วางแผนให้ดีหน่อยก็แล้วกัน ในช่วงของปลายเดือนนี้ เรื่องของทรัพย์สินเงินทองของท่านนั้น ถือว่าท่านมีโชค แต่ว่าในเดือนถัดไปนั้นเรายังไม่รู้นั่นเอง ฉะนั้นจะต้องไม่ประมาทในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่ The Temperance นี่คือไพ่วัฏฏะแห่งการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงของครึ่งหลังเดือนตุลาคมนั้น มีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลง เช่นเปลี่ยนแปลงงาน เปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัย หรือแม้กระทั่งการเดินทางด้วยนะครับ ไพ่ใบนี้จะเป็นในลักษณะแบบนั้น หลายๆท่านมีโอกาสที่จะเดินทาง ไม่ว่าจะเดินทางไปท่องเที่ยว หรือว่าเดินทางเกี่ยวข้องกับการงานธุรกิจต่างๆของท่าน จะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งนั่นเองนะครับบางท่านนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงาน และที่สำคัญนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงงานก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยด้วย เพราะว่าจะต้องให้อยู่ใกล้กับที่ทำงาน มันถึงจะสะดวกสบายในการเดินทางนั่นเองนะครับ แต่มนุษย์เรานั้นไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ผมเองก็ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ หลายๆท่านนะครับก็เลยเกิดความกังวลใจว่าถ้ามีไพ่ The Temperance แล้วนี่เปลี่ยนแปลงไปแล้วมันจะดีหรือไม่ แน่นอนนะครับ หลายๆคนวิตกนะฮะ กลัวว่ามันจะไม่ดีนั่นเองการเปลี่ยนแปลงของท่านในครั้งนี้เปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ โอเคแหละว่าในช่วงแรกๆตัวท่านเองนั้นอาจจะคิดมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป สาม เดือน หก เดือน เริ่มปรับตัวได้แล้วนี่นะครับ ท่านจะรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงแล้วดีกว่าเดิม หลายๆท่านก็อาจจะบอกว่าถ้ารู้อย่างนี้เปลี่ยนตั้งนานแล้วในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ The Temperance ผู้ที่เกิดราศีพฤษภถ้าหากว่าทำการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งการเดินทางเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นการขนส่งผู้โดยสาร บางท่านนั้นขับแท็กซี่เป็นวินมอเตอร์ไซค์ขับรถตู้นะครับ ขับรถโดยสาร ขับรถเมล์ขับรถทัวร์อย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง การงานด้านนี้ของท่านจะดีขึ้นนั่นเองนะครับในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนะครับหรือแม้บางท่านนี่นะครับผมที่ทำงานเกี่ยวกับสายการบินต่างๆ เช่นเป็นแอร์เป็นสจ๊วตเป็นนักบินในลักษณะแบบนี้ งานด้านนี้ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานั้นค่อนข้างซบเซา หลายๆท่านถูกพักงานถูกให้ออกจากงานนะครับ หลายๆท่านนะฮะชาวราศีพฤษภที่ยังสนใจงานด้านนี้อยู่ ตัวท่านเองนั้นจะได้งานใหม่ที่ท่านรักอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนไปมาหาสู่กันเยอะมากขึ้น เขาต้องการบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการบินค่อนข้างเยอะขึ้น เขาก็จะมีการเรียกกลับมานั่นเองนะครับ ตัวท่านเองมีประสบการณ์อยู่แล้ว ก็มีโอกาสที่จะได้งานง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับ ไพ่ Knight of Wands นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี่ก็คล้ายๆกันนะครับ นี่คือไพ่อัศวินถือไม้เท้า ก็หมายความว่าการงานของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงของปลายเดือนตุลาคม การงานของท่านนั้นจะไม่ได้อยู่นิ่ง จะไม่ได้อยู่กับที่นะครับ มีการเดินทางตลอด หลายๆท่านนั้นอาจจะเดินทางไปพบปะกับลูกค้า ไปเสนองานนะครับ หรือว่าไปหาลูกค้าใหม่ๆ หรือว่าเดินทางไปประชุมสัมมนา แล้วก็ไพ่ Knight of Wands หรือว่าไพ่อัศวินถือไม้เท้านั้นจะดีต่อผู้ที่เกิดราศีพฤษภที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้คำพูดคำจา งานที่ต้องใช้ในการต่อรองด้วยคำพูดในลักษณะแบบนี้ ท่านจะประสบความสำเร็จ และมีโอกาสที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาดีมากๆเลยนะครับไพ่ใบนี้เพียงแต่ว่าตัวท่านเองนั้นจะไม่ได้อยู่นิ่ง ไม่ได้อยู่กับที่ในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับ ค่อนข้างที่จะเดินทางบ่อยยังไงการเดินทางของท่านต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Tower ซึ่งถือว่าเป็นไพ่เคราะห์นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าไพ่ใบนี้นั้นให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยด้วยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งการขับขี่ยวดยานพาหนะต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังนะครับผมไม่ประมาทนั่นเองปฏิบัติตามกฎจราจรไม่ควรขับรถที่มันเร็วจนเกินไปที่มันยากต่อการควบคุมนั่นเองนะครับไพ่ The Tower นั้นยังอาจจะหมายถึงข้าวของต่างๆของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงของปลายเดือนตุลาคมข้าวของของท่านนั้นอาจจะแตกหักเสียหายทำให้ต้องเอาไปซ่อมหรือว่าต้องซื้อใหม่ในลักษณะแบบนี้ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายตามมาในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับหรือว่าบางทีรถยนต์ของท่านจอดอยู่เฉยๆอาจจะมีคนมาชนมาเฉี่ยวจะต้องเอาเขาไปซ่อมสีจะต้องเสียเงินในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Tower ไพ่ใบนี้ผมถือว่าเป็นไพ่เคราะห์นะครับให้ระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยตั้งแต่อุบัติเหตุเล็กน้อยหกล้มตกบันไดเข่าถลอกไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆร่างกายฉีกขาดจึงอยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีพฤษภไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านนะครับท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนควรที่จะมีการเข้าวัดนะครับทำบุญใส่บาตรบ้างหรือไม่ก็ไปถวายสังฆทานหรือไม่ก็ทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพอะไรในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับบางท่านนั้นถนัดในด้านของการสวดมนต์ไหว้พระการนั่งสมาธิให้จิตสงบนะฮะทำบุญอะไรก็ตามแต่นะครับหลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้วควรที่จะมีการกรวดน้ำหรือไม่ก็ควรที่จะมีการอุทิศบุญกุศลต่างๆเหล่านี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราเรื่องร้ายๆภัยร้ายๆจะเบาบางจางลงได้นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนี่คือไพ่แปดดาบนะฮะไพ่บทสรุปบางทีผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นอาจจะเจอเรื่องอะไรหนักๆอาจจะเจอปัญหาค่อนข้างหนักนะครับในช่วงของปลายเดือนตุลาคมมีเรื่องให้คิดให้เครียดค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตส่วนตัวเรื่องของการเงินเรื่องของการงานบางทีบางท่านนั้นเจอปัญหาหาทางออกไม่ได้ยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บในลักษณะแบบนั้นยิ่งดิ้นก็ยิ่งรัดรัดแน่นเข้าไปเรื่อยๆในลักษณะแบบนี้นะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับวิธีการแก้ไขนั้นก็คือว่าขอให้ท่านนั้นปล่อยวางแล้วก็เดินออกมาจากปัญหานั้นก่อนนะครับทิ้งปัญหานั้นไว้สักระยะหนึ่งก่อนวันเวลานะฮะมันจะเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะเริ่มมีทางออกมีทางแก้ไข แต่มันต้องใช้เวลานั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะผู้ที่เกิดราศีพฤษภอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวท่านเองนั้นควรที่จะมีการรู้จักการปล่อยวางนั่นเองนะครับอดีตมันผ่านมาแล้วแก้ไขไม่ได้แล้วไม่ต้องเก็บมาคิดมาเครียดนะครับอนาคตยังมาไม่ถึงจึงอยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นพยายามอยู่กับปัจจุบันอยู่กับวันนี้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับอดีตก็ช่างมันอนาคตอย่าไปคิดถึงอยู่วันนี้ให้มีความสุขทำวันนี้ให้ดีที่สุดนั่นเองแล้วท่านจะพบความสุขที่แท้จริงแม้ว่ามันจะทำยากสักนิดหนึ่งลองลองทำดูกันแล้วกันนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับแล้วตัวท่านเองนั้นจะเริ่มมีทางออกทางแก้ไขอย่างแน่นอนนะครับทั้งไพ่ The Tower ที่เป็นไพ่เคราะห์ทั้งไพ่แปดดาบที่เกี่ยวข้องกับความคิดความเครียดอาจจะทำให้ผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นหลายๆท่านเกิดความท้อเกิดความถอยนั่นเองผู้ที่เกิดราศีพฤษภอย่าพึ่งท้ออย่าพึ่งถอยตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้ครับนี่คือไพ่ Wheel of Fortune ไพ่เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกและก็ความร่ำรวยนั่นเองนะครับมาอยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่าตัวท่านเองนั้นจะต้องเจอเรื่องร้ายๆสิ่งร้ายๆก่อนนะครับแล้วต่อไปนั้นนะครับผมท่านจะได้พบกับสิ่งดีๆดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงของปลายเดือนตุลาคมอาจจะเหมือนกับดวงชะตาฟ้าหลังฝนนั่นเองนะครับเขาบอกว่าฟ้าหลังฝนย่อมแจ่มใสเสมอฟ้าหลังฝนสวยงามเสมออะไรในลักษณะแบบนี้ชีวิตของท่านจะเป็นในลักษณะแบบนั้นจริงๆหลังจากที่เจอเรื่องหนักๆไปแล้วคราวนี้ท่านจะมีโชคมีชัยนะครับตัวท่านเองนั้นจะมีโชคในการงานตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีชัยที่จะมีเงินไหลเข้ามาสู่กระเป๋าของท่านนั่นเองนะครับผู้ที่ได้ไพ่ใบนี้หลายๆท่านนะครับผมถ้าหากว่าไปลงทุนที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เช่นลงทุนในการเทรดหุ้นนะครับขอให้จับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เอาไว้ผู้ที่เกิดราศีพฤษภตัวท่านเองนั้นจะได้โชคก้อนใหญ่จะได้เงินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงผู้ที่เกิดราศีพฤษภบางท่านนี่นะครับผมอาจจะทำธุรกิจเล็กๆนะฮะเป็นธุรกิจรับฝากซื้อขายบ้านมือสองอะไรประมาณนี้ตัวท่านเองก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมากขึ้นนั่นเองนะครับและไพ่ Wheel of Fortune นั้นยังจะให้โชคกับผู้ที่อยากจะได้บ้านตัวท่านจะได้บ้านหลังใหม่อย่างแน่นอนไพ่ใบนี้ยังหมายถึงมรดกตกทอดจะได้ที่ดินได้บ้านหรือว่าได้เงินสดในลักษณะแบบนี้นะครับและไพ่ Wheel of Fortune นั้นนะครับผมหลังจากที่ผ่านเรื่องร้ายๆไปแล้วบางทีผู้ที่เกิดราศีพฤษภอาจจะมีเพื่อนที่มีฐานะดีมาชักชวนท่านนั้นไปลงทุนไปทำธุรกิจร่วมกับเขาไม่นานนะครับผมตัวท่านเองนั้นจะประหลาดใจเลยนะว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เงินได้ทรัพย์และก็ได้บ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมจนตัวท่านเองนั้นไม่คาดคิดเลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะเดินมาถึงวันนี้ได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ Wheel of Fortune ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้โชคลาภที่ดีมากๆแต่ว่าไพ่ใบนี้มักจะมาในช่วงที่เกิดอะไรหนักๆขึ้นก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าไพ่สี่เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนั้นหมายความว่าการเงินการทองของผู้ที่เกิดราศีพฤษภแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคได้เงินเข้ามาก้อนใหญ่ก็ตามแต่แต่ว่าขอให้ตัวท่านเองนั้นรู้จักคุณค่าของเงินรู้จักการใช้จ่ายแล้วก็มีการวางแผนด้วยนะครับคนที่จะลงทุนไม่ใช่ลงทุนมั่วๆนะฮะจะต้องศึกษาให้ดีเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะขาดทุนได้นั่นเองนะครับจะต้องมองให้หลายมิติด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่สี่เหรียญนั้นมันหมายความว่าคนที่ตระหนี่คนที่ประหยัดในด้านของการเงินเอาอย่างนี้ก็แล้วกันผู้ที่เกิดราศีพฤษภการใช้จ่ายการเงินของท่านนั้นก็อย่าให้มันตึงจนเกินไปจนทำให้ชีวิตของท่านนั้นไม่มีความสุขแบบนี้ก็ไม่ดีนะครับเอาเป็นว่าเดินทางสายกลางก็แล้วกันนะฮะจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองครับคราวนี้เรามาที่ไพ่เจ็ดเหรียญกันบ้างนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่หกไพ่เจ็ดเหรียญนั้นก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นตัวท่านเองเป็นคนที่เก็บหอมรอมริบเก่งนะฮะเป็นคนที่ทำการทำงานแล้วก็มีการเก็บเงินมาโดยตลอดนั่นเองนะครับเก็บได้มากบ้างน้อยบ้างจนตอนนี้ฐานะความเป็นอยู่ของท่านนั้นเริ่มมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหลายๆท่านก็เลยอยากจะลงทุนอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกนะครับว่าถ้าจะลงทุนขอให้ตัวท่านเองนั้นพยายามศึกษาข้อมูลให้ดีลงทุนได้นะครับผมตัวท่านเองนั้นมีดวงที่จะทำธุรกิจเป็นของตัวเองได้ด้วยเพราะว่าไพ่เจ็ดเหรียญนั้นคือคนที่จะสามารถลงทุนทำธุรกิจเป็นของตัวเองได้นั่นเองนะครับขอให้ตัวท่านเองนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วจะประสบชัยชนะมีฐานะการเงินที่มั่นคงอย่างแน่นอนหรือว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภบางท่านนั้นอาจจะมีธุรกิจอยู่แล้วแต่ว่าไพ่เจ็ดเหรียญก็หมายความว่าในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั้นตัวท่านเองอาจจะได้เอาเงินไปลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมคือไพ่เก้าเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่สามถือว่าเป็นดวงการเงินที่ดีมากๆเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆเลยนะครับไพ่ใบนี้ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาก้อนใหญ่มากๆเลยนะครับจนท่านนั้นสามารถที่จะนำเงินก้อนนี้ไปซื้อบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมมูลค่าตั้งแต่ห้าจนถึงสิบล้านบาทนะครับและไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะได้รถคันใหม่นั่นเองนะครับหลายๆท่านมีรถคันเดิมอยู่แล้วบอกว่ารถมันเก่าแล้วต้องการอยากจะเปลี่ยนรถคันใหม่หรือบางท่านนั้นมีรถคันหนึ่งอยู่แล้วอยากจะได้อีกคันหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นที่เราชอบมากๆเลยออกใหม่ด้วยในช่วงนี้ท่านก็จะได้นั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้จะเป็นในลักษณะแบบนั้นไพ่เก้าเหรียญนั้นจะส่งผลให้การเงินการทองของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงของปลายเดือนตุลาคมการเงินของท่านจะดีขึ้นมากๆหลายๆท่านนั้นถึงขนาดที่ว่าร่ำรวยเป็นเศรษฐีเลยก็ได้นั่นเองนะครับและไพ่ Wheel of Fortune นั้นยังจะให้โชคให้ลาภกับตัวท่านไม่ว่าจะเป็นโชคจากมรดกตกทอดโชคที่จะได้เงินสดโชคที่จะถูกหวยถูกรางวัลนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับ คราวนี้เราจะมาคุยถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองนะครับ นี่คือไพ่ Eight of Cups นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยนั่นเองสัญลักษณ์รูปถ้วยนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนั่นเองนะครับบางทีนะครับไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นตัวท่านเองนะครับคบกับคู่คบกับแฟนนะครับตอนนี้ซื้อบ้านแล้วก็ได้บ้านหลังใหม่แล้วตัวท่านเองก็เลยย้ายเข้าของไปอยู่ด้วยกันเลยในลักษณะแบบนี้ก็ได้และไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงของครึ่งหลังเดือนตุลาคมนั้นบ้านของท่านสร้างเสร็จแล้วซื้อเสร็จแล้วนั่นเองนะครับกำลังจะเข้าอยู่อาจจะมีการจัดพิธีขึ้นบ้านใหม่มีการเลี้ยงเฉลิมฉลองในกลุ่มเครือญาติในกลุ่มมิตรสหายของท่านในลักษณะแบบนี้ก็ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงเรื่องของอาหารการกินที่จะอุดมสมบูรณ์ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงงานเลี้ยงงานรื่นเริงต่างๆนั่นเองนะครับเป็นการสังสรรค์ภายในครอบครัวเป็นการสังสรรค์ภายในญาติพี่น้องของท่านในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ Eight of Cups นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดกันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่ The Lover บางทีผู้ที่เกิดราศีพฤษภอาจจะกำลัง in love นะครับในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ in love ของท่านนั้นก็หมายความว่าบางทีบางท่านนั้นไม่ได้ in love คนเดียวแต่ว่ามีสองคนเข้ามาในชีวิตของท่านตอนนี้ตัวท่านเองนั้นกำลังลำบากใจนะครับไม่รู้ว่าจะเลือกใครคือเลือกไม่ถูกนั่นเองนะฮะเป็นในลักษณะแบบนั้นบางท่านนั้นอาจจะมีคู่มีแฟนอยู่แล้วเพิ่นว่ามีมือที่สามเข้ามานั่นเองนะครับทำให้ตัวท่านนั้นเกิดความหวั่นไหวและตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะคบซ้อนในลักษณะแบบนี้ได้เพราะว่าไพ่ The Lover นั้นหมายถึงการคบซ้อนหมายถึงรักสามเศร้าที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านหรือว่าคู่รักของท่านก็ได้นะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายก็คือไพ่แปดดาบไพ่แปดดาบถ้าเป็นเรื่องของความรักนั้นหมายถึงความเครียดนั่นเองนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักที่ไม่ลงรอยกันนะครับหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับรักสามเศร้าเกิดขึ้นกับตัวท่านก็เลยทำให้คิดมากวิตกกังวลต่างๆนานาหรือบางท่านนั้นมีปัญหาในลักษณะของความรักที่แบบทะเลาะเบาะแว้งกันมาโดยตลอดไม่มีความสุขนั่นเองนะครับเกี่ยวกับความรักแบบนี้ก็ได้คล้ายๆกับไพ่ The Tower นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าไพ่ใบนี้ความรักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภบางท่านนั้นอาจจะจบลงนั่นเองนะครับจากปัญหาเกี่ยวกับความเจ้าชู้จากปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะครับมันมารุมเร้าทำให้ตัวท่านเองนั้นตัดสินใจที่จะเดินออกมานั่นเองหรืออาจจะทำให้ตัวท่านเองนั้นตัดสินใจที่จะเลิกรากันไปในลักษณะแบบนั้นก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ The Tower บางทีผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นอาจจะมีปัญหาละหองละแหงกันมานานแล้วล่ะนะครับพยายามปรับตัวพยายามพูดคุยกันแล้วหลายครั้งแต่มันไม่สำเร็จนั่นเองนะครับผมก็ยังกลับมาเหมือนเดิมมีปัญหากันแบบเดิมๆในลักษณะแบบนี้ตัวท่านก็เลยบอกว่าไม่ไหวแล้วล่ะแยกทางกันเดินดีกว่านะครับจะได้ไปเริ่มต้นใหม่ๆกันสักทีถ้าหากว่าอยู่แบบนี้ไม่เห็นอนาคตในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ The Tower นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนผู้ที่เกิดราศีพฤษภทุกท่านเลยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ เพื่อให้น่าสนใจและน่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ